นี้ก็ได้เวลา ที่ญาติโยมจะได้มา ร่วมกัน รวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อน้อม ความดีงาม ซึ่งเป็นบุญกุศล อุทิศผลแห่งความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้าธันวา วันพ่อแห่งชาติ ขอเชิญชวนญาติโยม เอามือวางไว้ที่หน้าตัก หลับตา สองข้าง ปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง เราจะได้นั่งสบาย เมื่อหลับตาให้สบายแล้ว ก็จงนั่ง ให้มีความรู้สึกสบาย ทำใจให้สบาย ในร่างกายที่กำลังนั่งสบาย ในอากาศที่กำลังเย็นสบาย แล้วก็หายใจเข้า ออกให้สบาย เป็นผู้มีความตื่น ของจิตใจ ระลึก รู้อยู่กับธรรมชาติแห่งปัจจุบันของชีวิต ที่กำลังไม่เที่ยง เกิดแล้วก็ดับไปอยู่ทุกขณะ หายใจเข้ามันเกิด แล้วมันก็ดับ หายใจออกมันเกิดแล้วมันก็ดับ หายใจเข้าเกิดดับหายใจออกเกิดดับ มีปัญญารู้อยู่ในความเกิดความดับของลมหายใจ ระลึกอยู่กับความรู้ที่เกิดดับของลมหายใจ จิตใจสงบ ชั่วขณะ ต่อเนื่องกับความระลึกและความรู้อยู่กับ ความเกิดความดับของลมหายใจ ใจ จะได้ไม่หลงเพลิดเพลินมัวเมา ไม่ยึดมั่นในลมหายใจ ซึ่งเป็นส่วน ที่กำลังปรุงแต่งชีวิตอยู่ ให้มีความดี มีความสุข แต่ที่จริงแล้วมันก็ปรุงในความทุกข์ ไม่ใช่ปรุงในความสุข เพราะการปรุงแต่งทั้งปวงในโลกนั้น ในโลกนี้ และในโลกโน้น ในโลกไหนๆ ไม่มีอะไรเลยที่ปรุงแต่งแล้วไปเพื่อความสุข มีแต่ปรุงแต่งแล้วเป็นไปเพื่อความทุกข์ หรือความทุกข์ก็อยู่ที่การปรุงแต่ง เมื่อใดจิตใจ สงบ ความปรุงแต่ง ระงับความปรุงแต่ง แล้วก็ดับความปรุงแต่งได้เมื่อใด ขณะใด ขณะนั้นชื่อว่าสงบทุกข์ ระงับทุกข์ ดับทุกข์ อยู่ที่การดับความปรุงแต่ง ธรรมะทั้งปวงที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงไว้ หมดพระไตรปิฎกทั้งหมด อยู่ที่การสงบความปรุงแต่ง อยู่ที่การระงับความปรุงแต่ง อยู่ที่การดับความปรุงแต่งเท่านั้นเอง ไม่ใช่สิ่งอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อใดจิตใจของเราท่าน สามารถศึกษาอยู่เพื่อความสงบความปรุงแต่ง ศึกษาอยู่เพื่อระงับความปรุงแต่ง ศึกษาอยู่เพื่อดับความปรุงแต่งได้ ถ้าได้น้อยก็ชื่อว่าสงบทุกข์ได้น้อย ระงับทุกข์ได้น้อย ดับทุกข์ได้น้อย ถ้าสงบมากก็ชื่อว่าสงบทุกข์ได้มาก ระงับทุกข์ได้มาก ดับทุกข์ได้มาก ถ้าสงบได้อย่างสิ้นเชิง ก็ชื่อว่าสงบทุกข์อย่างสิ้นเชิง ระงับทุกข์อย่างสิ้นเชิง ดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง อยู่ที่การ สงบระงับดับความปรุงแต่ง ทำไมถึงต้องปรุงแต่ง ก็เพราะว่าความไม่เข้าใจในสิ่งนั้นว่ามันเป็นทุกข์ จึงต้องปรุงแต่ง เป็นธรรมดา ชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลายที่มีความเป็นไปเปลี่ยนแปลงเกิดดับ เกิดแล้วตายอีก เกิดอีกก็ตายอีกอยู่อย่างนี้ ก็เพราะไม่รู้จักคำว่าความจริงคือทุกข์ และไม่สามารถรู้เหตุของมัน ไม่สามารถดับสภาวะของความปรุงแต่ง จิตใจจึงไม่สามารถหลุดพ้นดำเนินออกจากความจริงคือทุกข์ได้นั่นเอง ชีวิตของเราท่านที่เกิดมาแล้วก็เพราะว่า เราท่านทั้งหลาย ไม่รู้จักทุกข์ตามความเป็นจริง ไม่เห็นเหตุของทุกข์ตามความเป็นจริง ไม่สามารถสงบระงับดับทุกข์ได้ตามความเป็นจริง ชีวิตจึงดำเนินอยู่ต้องเกิด ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องพลัดพราก ต้องทุกข์อยู่ชาติแล้วชาติเล่า นับประมาณชาติไม่ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อทรงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว องค์พระประทีปแก้วจึงทรง แสดงพุทธพจน์ไว้ว่า จุตุนังอริยสัจจานัง ยถาบุตังอทัสสนา สังสริตังทีฆมัฏฐานัง ตาสุตาสวะชาติสุ เราท่านทั้งหลายได้ท่องเที่ยวในชาติแล้วชาติเล่าไม่มีที่สิ้นสุด ก็เพราะว่าไม่ได้เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงเท่านั้น เราท่านทั้งหลายจึงต้องเกิดตายเกิดตายไม่มีที่สิ้นสุด บัดนี้ทรงตรัสว่าเราได้เห็นแล้ว ทุกข์ได้รู้จักแล้วเหตุของทุกข์ทรงได้ละแล้ว ธรรมที่ดับทุกข์ทรงได้ดับแล้ว จิตใจได้ดำเนินออกจากทุกข์อย่างสิ้นเชิงแล้ว จึงทรงตรัสว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้การเกิดใหม่มิได้มีอีกเลย นั้นทรงแสดงไว้ใน มหาปรินิพพาน ว่าด้วยพระสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องอริยสัจธรรม ฉะนั้นการที่เราท่านได้มานั่งอยู่ณที่นี้ ยืนเดินนอนอยู่ที่บ้าน ที่ไหนก็ช่าง และอาจจะต้องยืนเดินนั่งนอน อยู่ในอนาคตอีก ต้องทุกข์อีกอยู่ไม่มีวันสิ้นสุด ก็เพราะเรายังไม่สามารถสงบ ยังไม่สามารถระงับ ยังไม่สามารถดับทุกข์หรือดับความปรุงแต่งได้อย่างสิ้นเชิงนั่นเอง ถึงแม้จะเป็นพระโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาความ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต พระองค์ ซึ่งทรงบำเพ็ญกรณียกิจของ พระโพธิสัตว์ก็ยังต้องท่องเที่ยวอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงมาตรัสรู้ในปัจจุบันคือพระสมณโคดมของเรา พระองค์ยังต้องท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ ปรารถนาความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเก้าอสงไขยยังไม่ได้รับพยากรณ์ คิดอยากเป็นพระพุทธเจ้าเก้าอสงไขย พูดอยากเป็นพระพุทธเจ้าเจ็ดอสงไขย จนกระทั่งได้มาพบพระทีปังกร แล้วก็ได้ถวายร่างกายเป็นพุทธบูชา ได้รับพยากรณ์ว่าอีกสี่อสงไขยแสนกัปถึงจะได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นสี่อสงไขยแสนกัปที่ทรงบำเพ็ญ โพธิญาณบารมี บารมีทั้งสามสิบทัศให้บริบูรณ์ ก็ต้องเกิดต้องตายนับประมาณชาติ ได้ถึงสี่อสงไขยแสนกัป ส่วนเราท่านนั้นคงนับประมาณไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้ ชีวิตนี้ปัจจุบันนี้เรารู้อยู่ เห็นอยู่ว่า ทุกข์มีอยู่ในชีวิต เช่นความหนาว หนาวมันก็เป็นทุกข์ ร้อนก็เป็นทุกข์ หิวก็ทุกข์ กระหายก็ทุกข์ ปวดอุจจาระก็ทุกข์ ปวดปัสสาวะก็ทุกข์ นั่งนานก็ทุกข์ ยืนนานก็ทุกข์ เดินนานก็ทุกข์ แม้แต่นอนนานก็ยังทุกข์ มีตาก็ทุกข์ มีหูก็ทุกข์ มีจมูกก็ทุกข์ มีลิ้นก็ทุกข์ มีปากก็ทุกข์ มีร่างกายมันก็ต้องเป็นทุกข์ และมีใจก็ยังเป็นทุกข์อยู่ เพราะความมีความเป็น ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะความมี ความมีในสิ่งใดก็มีทุกข์อยู่ในสิ่งนั้น ยิ่งมีความยึดมั่นมากเท่าไหร่ก็มีทุกข์มากเท่านั้น ทำอย่างไรถึงจะดับทุกข์ สงบระงับ ให้ทุกข์นั้นสงบได้ ระงับได้ ดับได้ ก็ดับความรู้สึกว่ามีตัว ในสิ่งที่กำลังมีอยู่เสีย มีตาก็อย่าพึงไปยึดถือว่าตานั้นเป็นของเรา ดับความเห็นว่ามีตาเราเสีย เพราะมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ควรยึดมั่นตา มีหูก็อย่ายึดมั่นหู ดับความปรุงแต่งในหูที่มีอยู่ว่าเป็นหูเราเสีย จะได้ไม่เป็นทุกข์เพราะการมีหู แม้มีเสียงเกิดขึ้น ก็อย่าไปยึดมั่นว่าเราได้ยิน สักว่าได้ยินเสีย ดับความปรุงแต่งในการได้ยิน มีจมูกก็ไม่ควรยึดจมูก เพราะมันเป็นทุกข์ มีทุกข์ ก็ดับความปรุงแต่งในจมูกที่มีอยู่ สงบระงับมันเสีย ให้เห็นว่ามันเป็นทุกข์ ไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่น แม้มีลมหายใจเข้า หายใจออก ก็พึงรู้จักสักว่าลม ไม่พึงยึดมั่นในลม สักว่าลมหายใจเข้าออก ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ว่างเปล่าจากเรา มีลิ้นก็ไม่พึงยึดมั่นในลิ้น พึงรู้จักดับความปรุงแต่งในลิ้น มีรสอาหารมากระทบ ก็ไม่พึงยึดมั่นในรส สงบระงับดับความปรุงแต่งในรสอาหาร สักว่ารส มีร่างกาย ก็สงบ ระงับดับความปรุงแต่งในกาย คือในลมหายใจให้ได้เสีย มีจิตใจ ก็มีสติ มีปัญญาสงบระงับดับความปรุงแต่งใจ ไม่ยึดมั่นในใจ มีความเย็นก็สงบ ระงับดับความปรุงแต่งในความเย็นสักว่าเย็น มีความรู้สึกนึกคิดในจิตใจก็รู้ว่านี่คือ ความรู้สึกนึกคิดไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่น ควรสงบระงับดับความปรุงแต่งในความนึกคิดเสีย เมื่อใดจิตใจมีสติปัญญา สามารถรู้เท่าทันปัจจุบันแห่งธรรมะทั้งหลายที่กำลังปรากฏอยู่ กำลังปรุงแต่งอยู่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยง สิ่งนี้เป็นทุกข์ สิ่งนี้ไม่ควรยึดมั่น เห็นแต่ความเกิดขึ้นความดับไปของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามความเป็นจริง ด้วยสติอันนั้น ด้วยปัญญาอันนั้นด้วยความเพียรอันนั้นด้วยความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิอันนั้น ย่อมสามารถเห็นความจริงได้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ย่อมเห็นแต่ความเกิดความดับความเกิดความดับของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามความเป็นจริง จิตใจย่อมสงบ จิตใจย่อมระงับ จิตใจย่อมดับความปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เมื่อนั้นทุกข์ก็ย่อมสงบทุกข์ย่อมระงับทุกข์ย่อมดับ ทุกข์ชื่อว่าเป็นการกำหนดรู้ถูกต้องทุกข์นั้นชื่อว่าได้ถูกละในเหตุของมัน ทุกข์นั้นชื่อว่าได้กระทำให้แจ้ง ทุกข์นั้นชื่อว่าได้ถูกสติปัญญาดำเนินออกจากทุกข์ ให้เห็นเป็นเพียงสักว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป เห็นอย่างนี้เนืองเนืองชื่อว่าเป็นสัมมัตตะ ความตรงความเป็นจริงความถูกต้อง ที่จะเป็นนิยามธรรม แห่งจิตใจ ที่จะตรงสู่ความจริงแห่งสัจจะของพระอริยเจ้า เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ฉะนั้นที่ญาติโยมพุทธบริษัทได้มีโอกาสมาทำความดี ในบุญกิริยาวัตถุสามประการคือทานกุศล ซึ่งเป็นบุญกิริยาวัตถุชั้นต้น เพื่อที่จะทำผลแห่งจิตใจให้ละเสียซึ่งความตระหนี่เหนียวแน่น หากยังมีพืช คือวิญญาณที่ยังมีภพชาติยังลง ในนามรูปอยู่ต่อไป ผลแห่งทานก็จะตามอนุเคราะห์เป็นอนุคามินีติดตามญาติโยมทุกท่าน ให้ได้ประสบแต่โภคสมบัติไม่วิบัติ เป็นผู้ไม่เสื่อมเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติใช้สอยทรัพย์สมบัติ แม้จะอุบัติเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทรัพย์สมบัติที่เราได้ถวายทานดีแล้วก็ยังติดตามให้ผล อนุเคราะห์แก่สัตว์ เหล่านั้นให้มี ปัจจัยสี่สมบูรณ์ ส่วนผู้ไม่ให้ทาน ก็จะเป็นคนยากไร้ นั่นคือผลแห่งทานแม้ บุคคลนั้นจะเกิดมาเป็นพระอริยบุคคลชาติสุดท้ายเป็นพระอรหันต์ ผลแห่งทานก็จะยังตามติด ให้ผลของบุคคลผู้ได้เกิดมาชาติสุดท้ายไม่อดอยากยากจนในปัจจัยสี่ ส่วนผู้ที่ไม่ได้เคยให้ทานเลย ถ้าเกิดมาชาติสุดท้ายเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์ ท่านเหล่านั้นก็จะเป็นผู้ ไม่มีปัจจัยสี่บริบูรณ์นี่คือผลแห่งทานที่มีแต่ประโยชน์อย่างเดียว เป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตามเป็นอนุคามินีติดตามผลให้กับชีวิตของสัตว์เหล่านั้นตลอดชาติจนถึงชาติสุดท้าย ศีลกุศล ก็จะเป็นผลแห่งบุญขั้นกลางที่จะอำนวยประโยชน์ความสุขให้ชีวิตมีความสมบูรณ์ อายุยืนยาวทรัพย์สมบัติยั่งยืนครอบครัว ยืนยาวไม่มีเวรภัยเบียดเบียน เกียรติยศชื่อเสียงไม่มัวหมองสติปัญญาสมประกอบเพราะความมีศีลสมบูรณ์ และสูงสุดหากศีลนั้นประกอบไปด้วยปัญญาก็ชื่อว่าเป็นภาวนากุศล ที่จะอำนวยผลประโยชน์แห่งความสุขถึงชั้นความสิ้นอาสวะกิเลสเพราะเห็นชอบตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นล้วนมีความดับเป็นธรรมดา บรรลุความสิ้นอาสวะเพราะกุศลทั้งสามประการนี้ ฉะนั้นวันนี้ที่ญาติโยมได้นำชีวิตร่างกายสังขารมาสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดผลบุญคือเหตุที่จะเป็นไปเพื่อความสุขด้วยทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล ที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสเป็นทางดำเนินแห่งชีวิตที่ดีงามแล้ว คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ โดยการนำของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณผู้เป็นอธิบดีสงฆ์ ขออนุโมทนากุศลเจตนาของทุกท่าน ขอบุญกุศลทั้งสามประการจงสำเร็จเป็นอนุคามินีติดตามชีวิตของญาติโยม ให้สำเร็จประโยชน์ ได้สมบูรณ์พูนผลในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติสูงสุด นิพพานสมบัติในอนาคตการใกล้นี้ทุกคนทุกท่านเทอญ